สวัสดีค่ะโบนัสค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
ค่ะก็ต้อนรับปีใหม่นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับปีฉลูนะคะก็โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาขึ้นปีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็คงจะไปไหว้พระทำบุญขอความสิริมงคลให้กับชีวิตเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ ก็คือ
ก็คือการเช็คว่าปีเกิดของเราเนี่ยตรงกับปีชงหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีนักษัตรที่ตรงกับปีชงปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะฟ้า
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็จะมีปีมะแม่ค่ะปีฉลูค่ะปีมะโรงค่ะแล้วก็ปีจอค่ะ
อ่าและที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังนี้นะคะก็คือศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วนะคะจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะเรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาแก้ชงค่ะซึ่งปีนี้นะคะก็คือเป็นปีชงของฟ้าพอดีค่ะวันนี้นะคะก็เลยจะพาเพื่อนๆมาแก้ชงกันแบบ Exclusive เจาะลึกทุกขั้นตอนเลยค่ะแต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องมาไกลถึงจังหวัดราชบุรีกันเลยนะคะ
เพราะว่าศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเนี่ยเป็นศาลเจ้าที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะคะถือว่ามีประวัติความเป็นมายาวนานมากแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยและและและอีกอย่างที่สำคัญมากๆเช่นกันก็คือ
โอ้ ค่ะ
ซิปอีเวนต์เนี่ยมีโปรเจกต์พิเศษกับทางศาลเจ้าด้วยแต่ว่าเราจะบอกตอนท้ายคลิปแล้วกันว่าคืออะไรยังไง
ใช่ค่ะขออุบไว้ก่อนนะคะ
อ่ะพร้อมไหมยังคะฟ้า
พร้อมแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปแก้ชงกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดการแล้วก็กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะให้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของศาลเจ้านิดนึงค่ะว่าเริ่มยังไงมีอะไรยังไงบ้าง
ศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเนี่ยเริ่มแรกสร้างตั้งแต่ ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เริ่มต้นดำริสร้างโดยกลุ่มคนจีนที่อพยพมาอยู่ ที่คลองดำเนินสะดวกตั้งแต่มีการเปิดคลองดำเนินสะดวกตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตอนนี้ก็คลองดำเนินสะดวกก็มีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามปีแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสามปีในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย นะครับ พอชาวจีนมีการอพยพมานะชาวจีนที่มาจากเมืองจีนหรือจากที่อื่นเนี่ยอพยพมาที่คลองดำเนินสะดวกแล้วก็มีความเคารพนับถือองค์เทพต่างๆก็มีการมาสร้างศาลกันหลายๆแห่งแล้วใน หลายๆแห่งนั้นก็มีศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเป็นศาลหนึ่งอยู่ในนั้นที่ได้เริ่มการสร้างมา โดยเริ่ม เริ่มดำเนินการก่อสร้างแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พร้อมกับ มีการจัด ถือศีลกินเจในปีนั้น เป็นครั้งแรกนะอย่างเป็นทางการ
ค่ะก็วันนี้นะคะด้วยความที่เรามาแก้ชงกันนะคะก็อยากจะขอเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการแก้ชงค่ะหรือว่าปีชงต่างๆเนี่ยจากทั้งสองท่านค่ะ ก็เริ่มที่จริงๆเนี่ยปีชงเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องเคราะห์ร้ายโชคร้ายหรือว่า เรื่องไม่เจอแต่เรื่องไม่ดีเสมอไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับปีชงนี่คนจีนก็ รู้สึกว่าจะกังวลในเรื่องปีชงกันในระยะหลังๆนี้นะครับ เช่นในปีนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวท่านผู้จัดการจะได้บอกว่าในปีชงในปีนี้ปีอะไรชงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็เรียนเชิญ ผู้จัดการกับท่าน boonchaiki ติยาปัญญานะครับให้ความรู้ในเรื่องปีชงครับ
สำหรับปีชงปีนี้นะฮะที่ชงตรงๆเลยก็ปีมะแม่หรือแพะปีฉลูแล้วก็ปีมะโรงจอนะฮะที่ชงมากที่สุดก็คือ ที่เกิดในปีพวกนี้ที่ตรงกับ ธาตุน้ำและธาตุไม้น่าจะชงมากหน่อย นะนอกนั้นก็อาจจะไม่ชงมากอาจจะเป็น เป็นปีที่ดีของเขาก็ได้
แล้วปกติเนี่ยค่ะหลักการหรือว่าวิธีการในการแก้ชงอะค่ะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ
การแก้ชงนะหลักการ ขั้นแรกเลยนะฮะ อยากให้มาไหว้ ไหว้ เทพต่างๆก่อนนะเทพที่สำคัญสำคัญที่ควรจะต้องไหว้ก็คือเทพเจ้าฟ้าดินนะหรือเอ่อที่เขาเรียกว่าทีกงทีมา นะทีกงทีมาก็คือ บางคนเขาเรียกเป็นไทเอียงไทอิมก็ได้ ไทเอียงเนี่ยก็คือพระอาทิตย์คนจีนเรียกว่ายิก ก็คือเป็นเทพแห่งวันนั่นแหละนะแล้วส่วนไทอิมก็คือพระจันทร์ นะพระจันทร์ก็คนจีนเรียกว่าเว่ยเว่ยก็คือเดือน เทพแห่งเดือนนะแล้วก็มาไหว้อันนี้ก่อน ขั้นแรกแล้วต่อมาแล้วก็จะมาไหว้ เทพแห่งดาวอายุไข นะเทพแห่งดาวอายุไขก็ประกอบด้วย เจ้าแม่แห่งดวงดาวเขาเรียกเต่าบองุ่นกุงนะหรือบางคนก็เรียกสั้นๆว่าเต่าบ้อ นะแล้วก็ มีกิวหกโจ้กิวหกโจ้ก็คือเทพแห่งดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า นะหลังจากไหว้อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาไหว้ นำซิงปักเต้านะบางคนก็เรียกว่า นำเต้าแชกุล กับปักเต้าแชกุงนะซึ่ง เทพทั้งสององค์นั้นสำหรับ นำนำซิงนะฮะก็คือเทพ ดาวกระบวยเหนือดาวกระบวยใต้ ส่วนปักเต้านี่ก็คือเทพ ดาวกระบวยเหนือ เทพดาวกระบวยเหนือก็คือเทพที่เขาเรียกว่าเป็นเทพผู้ถือบัญชีตาย นะเทพดาวกระบวยใต้คือเทพผู้สื่อบัญชีเกิดนะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานั่นแหละฮะ เราก็จะมาไหว้ นะเพื่อขอพรให้เขาคุ้มครองให้เราหมดเคราะห์กรรม นะมีสุขภาพที่ดีแล้วขั้นตอนที่สำคัญสุดท้าย ก็คือเทพแห่งปีนะสำหรับปีฉลูปีนี้ก็คือไทสุยเอียที่มีชื่อว่าทึงเส่งไตเกียงกุง นะเราก็จะมาไหว้ไหว้เสร็จแล้วก็จะมีการปัดตัว ปัดตัวสิบสองครั้งปีนี้มีสิบสองเดือนก็ปัดตัวสิบสองครั้งนะ พอไหว้เสร็จก็ รับฮูไปพกติดตัวนะ ฮูของไทสุยเอียประจำปีนี้ ฮูของไทสึงไตเกียงกุงนะหลังจาก เรามาไหว้เทพเจ้าไทสุยเอียและปัดตัวเสร็จแล้ว เราก็จะ ไปครอบด้วย ยันป้วยข่วย นะยันป้วยข่วยหรือยันแปดทิศเพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ให้เหลือแต่สิ่งมงคลเข้าตัวเรานะขั้นตอนก็จะมีแค่นี้ครับสำหรับที่ศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว
ค่ะแล้วอย่างโบเนี่ยถ้าไม่ได้ชงปีนี้เนี่ยสามารถมาที่ศาลเจ้าเราทำพิธีอย่างอื่นเสริมดวงได้ไหมอะคะ
ได้ครับได้ ก็ทำพิธีแบบเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่า มันไม่ใช่แก้ชงฮะเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมบารมีนะเพิ่มโชคลาภให้กับตัวเองนะ ซึ่งก็หลายๆคนก็ทำกัน นะ
และสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะแวะเวียนมาที่ศาลเจ้าเชื้อเชิญ
สำหรับผู้ที่จะมาแก้ชงนะฮะหรือจะมาเสริมดวงนะครับ ทางศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วนะครับอยากฝากให้มามาทำพิธี นะให้เสร็จสิ้นภายในวันที่แปดมีนาคมนะครับเพราะว่า สำหรับรายชื่อต่างๆนะฮะผู้ที่มา ฝากดวง นะเราจะขึ้นทำพิธี นะสวดเสริมชะตาให้ในพิธีชังจังแชร์ทุกคนนะครับ นะให้มาก่อนเพราะเราจะมีพิธีเนี่ยสวด สืบชะตานะเสริมดวงให้เนี่ย สำหรับศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเนี่ยเราจะมีการทำให้สองครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกก็คือในพิธีจังแชร์นะที่วันที่เก้ามีนาคมแล้วอีกครั้งหนึ่งนะก็จะทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งใน วันที่ หกของเทศกาลกินเจนะวันที่หกของเทศกาลกินเจ เทพเจ้าที่แรกนะครับ นั่นก็คือทีตีแปะบ้อหรือเทพยาฟ้าดินนะฮะ ก็จะเป็น เป็นเหมือนเสามังกรนะฮะสำหรับเทพยาฟ้าดินของที่นี่นะจะมีมังกรอยู่ สามตนนะครับ ตนแรกเนี่ยคือสีทองนะครับเปรียบเสมือนฟ้า นะฮะ อันที่สองสีเงินนะฮะเปรียบเสมือนแม่นะครับสังเกตดูไหมแม่จะหันหัวขึ้นข้างบนพ่อจะหันหัวลง ตัวที่ตรงกลางนั้นสีเขียว เหตุที่ใช้สีเขียวเพราะว่า คนราชบุรีเนี่ยจะใช้มังกรสีเขียว สีเขียวเนี่ยเป็นเป็นสัญลักษณ์ของราชบุรีนะมังกรทอง มังกรเขียวนะเป็นสัญลักษณ์ของราชบุรี สีเขียวเปรียบเหมือนเปรียบเหมือนลูกนะฮะเปรียบเหมือนลูก สังเกตพ่อ หันหัวลงมาฮะไปคอยคอย คอยเอ็ดคอยสั่งสอนลูกนะฮะ ส่วนแม่จะหันหัวขึ้นก็เปรียบเหมือนคอยดูแลลูกนะฮะเหมือนฟ้าดินที่คอยดูแลประชากรทั้งโลก นะฮะอันนี้ จุดที่หนึ่งคือเทพยาฟ้าดินนะฮะ ที่เราเรียกว่าทีตีแปรบ้อ นะทีแปลว่าฟ้า ตีก็คือดินแปรบ้อคือพ่อแม่เปรียบเหมือนพ่อแม่เลย
อ่ะตอนนี้เราก็มาจุดที่สองเนาะคุณพ่อ
เทพจุดที่สองนี่ฮะก็เปรียบเสมือนเทพเป็นองค์ประธานของศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว คือศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเนี่ยเริ่มแรกที่สร้างมาเนี่ยคนจีนสร้างมาเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรม บำเพ็ญกุศลกินเจนะฮะเทพตรงนี้ก็คือเทพองค์ประธานนะครับจะจะประกอบด้วยเทพแห่งดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า นะฮะหรือที่คนจีนเรียกว่ากิวอ้วงฮุกโจ้ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าองค์กิวอ้วงฮุกโจ้เนี่ย จะจะลงมาตรวจตราสอดส่องดูโลก ในช่วงเทศกาลกินเจดังนั้นช่วงกินเจเนี่ยเราถึงจะมาประกอบกรรมดีกัน นะ ไม่ให้เราจริงๆเราประกอบกรรมดีตลอดฮะแต่ว่าจะมาแสดง นะบำเพ็ญกุศลกินเจในในช่วงนี้ นะเพื่อขอพรจาก อองค์เทพทั้งเก้า นะฮะ ก็ประกอบด้วย อ, องค์กลางนะฮะเป็น เต่าบ้องหุ่นกุงคือเจ้าแม่แห่งดวงดาวคือเป็นพระมารดาของ ของแห่งเทพดาวนพเคราะห์ทั้งเก้านะฮะแล้วก็กิวฮุกโจ้นะก็คือเทพแห่งนพเคราะห์ทั้งเก้าแล้วก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิม นะอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็คือถือว่าเป็นประธานของเทศกาลกินเจ นะที่ศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเรา นะอันนี้คือ จุดที่สอง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปจุดถัดไปกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็มาถึงจุดที่สามใช่ไหมคะ
จุดที่สามนี่ก็คือองค์เทพ ฟ้าดินเมื่อกี้ที่เราไหว้เห็นเสามังกรนะอันนั้นไม่ใช่องค์เทพอันนี้คือองค์ตัวองค์เทพของเทพพญาฟ้าดินนะฮะที่เราเรียกว่าทีกงทีมานะฮะ อันนี้ก็คือองค์เทพก็เหมือนกับไอ้ที่ข้างหน้าเรานะที่เมื่อกี้พูดมาแล้วแต่นี่เป็นองค์เทพ นะหรือบางคนเขาเรียกว่าไทเอียงไทอิม หรือพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ได้ก็เปรียบเหมือน ฟ้ากับดินนะ ซึ่งมันจะมีประกอบด้วยวันกับเดือน นะอันนี้คือเทพพญาฟ้าดิน นะนี่คือองค์เทพคนจีนเรียกว่าทีกงทีมานะ
นี่คือจุดที่สามค่ะ
จุดที่สี่นะฮะเป็นจุดขององค์เทพ ยูไลฮุกโจ้กับนำปักแชกุล ก็คือเทพผู้สือบัญชีเกิดบัญชีตายแล้วยูไลฮุกโจ้ก็คือ เป็นตัวแทนขององค์สัมมาพระพุทธเจ้าเป็นปางหนึ่งนะของสัมมาพุทธเจ้า นะครับ อันนี้เราก็แก้ชงตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะฮะนำปักแชกุลก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะเปรียบเหมือนเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเราจะมาขอพร ให้มีสุขภาพแข็งแรงหมดเคราะห์กรรมนะอันนี้เราจะมาขอพรที่จุดนี้ด้วย
ค่ะอันนี้ก็เป็นจุดถัดไปนะคะ
จุดถัดไปคือจุดนี้ จุดที่ที่ห้าที่หกเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดเทพนี้อันนี้เป็นเทพเรียกไตเสียฮุกโจ้ หรือเขาบางคนเขาเรียกว่าเทพเฮงเจีย นะแล้วก็มีอุยหูเทียนจุงนะอุยหูเทียนจุงนี่ก็คือเทพที่เฝ้าประตูสวรรค์อันนี้คือเทพ เทพเฝ้าประตูสวรรค์นะเป็นเทพที่มีอำนาจในการปราบมาร นะ เรามักจะทำอะไรติดติดขัดขัดนะมีมารผจญเราก็จะมาขอท่าน
อื
นะให้งานทุกอย่างสำเร็จ
ม
นะครับอันนี้ เทพ ประกอบด้วยอูเทียนจุงแล้วก็ไทเสียฮุกโจ้หรือเฮงเจียนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นจุดถัดไปนะคะ
จุดถัดไปตรงนี้ก็เป็น จุดเทพเจ้าชัยสิงเอียหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะสำหรับศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเราจะมีเทพแห่งโชคลาภอยู่สามปางนะครับ ปางที่หนึ่งเขาเรียกปางปุ้ยกู่ถ้าแปลเป็นไทยคือเทพปางมหาเศรษฐีชัมพลนะฮะปางที่สองคือปางมุนนะปางที่สามคือปางบู นะฮะ สำหรับ ตรงกลางนี่ฮะเป็นเทพ เป็นชัยสิงเอียะปางมหาเศรษฐีก็คือ ก็ให้พรให้ทุกคนก็มาไหว้แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะฮะปางบุญนี่ก็ขอให้ทุกคนนะสามารถคิดการงานต่างๆให้เป็นเงินเป็นทองนะปางสุดท้ายคือปางบูนี่ก็คือ ค้าขายมีแต่เงินสดไม่ให้มีคนติดหนี้นะครับ
อืมอันอันนี้ถัดไปเลยใช่ไหมคะคุณพ่ออ่ะ อ่ะไปกันต่อ
อ่าส่วนถัดมานะครับก็คือองค์ไทสุยเอียะนะฮะที่เราจะมาแก้ชงกันนะครับอันนี้คือองค์ไทสุยเอียะนะฮะ สำหรับปีนี้องค์ไทสุยเอียะจะประจำปีฉลูก็จะมีชื่อว่าทึงเส่งไต่เจียงกุงนะฮะสำหรับองค์นี้ตรงกลางนี่เป็นองค์แบบไทสุยเอียะรวมนะฮะคือทุกปีเนี่ยจริงๆไทสุยเอียะจะมีหกสิบองค์นะคือทุกองค์เนี่ยจะมา อ่าอยู่ที่ท่านคนองค์เดียวนะฮะเป็นเขาเรียกว่าคนจีนเรียกว่าตึงนี้ ตึงนี้ก็คือทุกปีจะมารวมอยู่ที่นี่ข้างหลังก็จะเป็นป้ายชื่อของไทสุยเอียะทั้งหกสิบ
อืม
หกสิบองค์นะฮะ
อืมค่ะ
องค์ไทสุยเอียะก็ส่วนใหญ่ที่รับแต่งตั้งเนี่ยคือคือเป็นบุคคลที่ อาจจะเป็นนักรบ หรือ หรือเป็นบุคคลที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนมาแล้วก็ได้รับแต่งตั้งจากเย็กเซียนฮ่องเต้ให้มาปกครองมาดูแลประชาชนในแต่ละปีแต่ละปี
โอ
ค่ะนี้จุดสุดท้ายแล้ว
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่ควรจะมาไหว้นะครับ จุดนี้เราเรียกว่าซือเมงกงนะฮะ ถ้าบางคนอาจจะบอกซือเมงกงไม่รู้จัก แต่ถ้าพูดถึงพระเจ้าเตา เตานะฮะ เตาครัวนะฮะ พระเจ้าเตา ก็คงจะรู้จักกัน อันนี้คือเทพพระเจ้าเตานะฮะ เรามากราบไหว้เพื่อให้ มีความอุดมสมบูรณ์นะเขาเรียกเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ เทพ ซือเมงกงนะครับ
ค่ะสำหรับของโบนะคะก็ไม่ได้ตรงกับปีชงวันนี้แต่ว่าสามารถมาทำพิธีจางแชร์ที่นี่ได้นะคะเดี๋ยวก็ตามโบไปลงทะเบียนลงชื่อกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับพิธีจางแชร์ของโบก็แค่กรอกข้อมูลชื่อวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วก็ทางศาลเจ้าเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลของเรานะคะไปทำพิธีต่อให้เลยง่ายๆแค่นี้เองนะคะสามารถมาทำกันได้สำหรับใครที่ไม่ได้เกิดปีชงนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วเป็ดพอประมาณแล้วก็ฟ้าก็ได้ไปทำแก้ชงแล้วโบก็ได้ไปทำจางแชร์เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะฟ้ารู้สึกไงบ้าง
พิธีแก้ชงใช่ค่ะ ก็รู้สึกสบายใจมากๆเลยค่ะ จริงๆอะค่ะอย่างที่ท่านคณะกรรมการบอกนะคะว่าปีชงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องโชคร้ายนะคะ แต่ว่าที่เรามาทำมาแก้ชงกันเนี่ยก็คือเพื่อเสริมความสิริมงคลปัดเป่าความอัปมงคลออกไปจากตัวเรานะคะ แล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเราเองด้วยค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกมาที่ราชบุรีเนาะหรือว่าไม่อยากออกจากบ้านแบบไปเสี่ยงติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้างอะคะฟ้า
อืม ก็นะคะเราสามารถแก้ชงออนไลน์ได้ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิปอีเวนต์แอป ดอท คอม ของเราค่ะกำลังมีโปรเจกต์แก้ชงออนไลน์ค่ะ ร่วมกับ ทรู ไอ ดี แล้วก็ศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วค่ะ สามารถมาแก้ชงเสริมดวงชะตา แล้วก็ฝากดวงกับเทพเจ้าไถ่สัวเอี๊ยะประจำปีฉลู สองห้าหกสี่ ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ข้อมูลชื่อต่างๆที่ทุกคนเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยทางศาลเจ้าก็จะนำไปทำพิธีแบบโดยตรงเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่ ใช่ก็ตามที่ท่านคณะกรรมการบอกเลยว่าทุกชื่อทุกข้อมูลเนี่ยจะถูกนำมาทำพิธีหมดค่ะ
อืมก็สุดท้ายนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วกันเราก็ขออวยพรเนาะว่าให้เฮงๆกันทั่วหน้าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ใกล้ตรุษจีนแล้วก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กันทุกท่านนะคะ
ค่ะรอบหน้า ซิป Event จะพาไปทำกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ยังไง
สวัสดีค่ะ ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาแก้ชงออนไลน์กับทาง ซิปอีเวนต์นะคะ เราก็มีแพ็กเกจการแก้ชงทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะมีการลงชื่อแล้วก็ได้ใบฝากดวงแบบดิจิตอลนะคะ สามารถเซฟเก็บไว้แล้วก็ปริ้นออกมาได้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการจัดส่งนะคะชุดปัดเป่านะคะ แล้วก็ตัวฮูไปให้ที่ท่านให้ทุกท่านถึงบ้านเลยค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ตรงกับปีชงนะคะก็สามารถเข้ามาร่วมทำกิจกรรมขอพรเสริมดวงหรือว่าพิธีจังแชร์ได้นะคะมีราคาทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะอันนี้ก็สามารถเข้ามากรอกชื่อแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยลงมาที่ระบบเราได้เลยแล้วก็เราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาให้ทางศาลเจ้าไปทำ
สวดใช่ค่ะ
พิธี ต่อนะคะก็หนึ่งร้อยบาทสำหรับพิธีจังแชร์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะคลิกเข้ามาที่ เว็บ ซิป Event App ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะ